สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ ในเกม Point Blank ครับผม วันนี้เราจะเอาอ้วนผิวไปตะลุยเซิร์ฟครับผม จะพิ้วไม่พิ้วนี่อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เราเอาอ้วนไปตะลุยเซิร์ฟครับผม โดยปืนที่เราจะเล่นนั้นจะเป็นปืนลูกซองครับปืนลูกซองซองขาวซองขาว เป็น M1887 SL นะครับผม เป็นปืน ในตำนานเลยก็ว่าได้ครับผม เป็นปืนที่ทุกคนก็ตามหาเหมือนกันสำหรับสายซองนะ สมัยก่อน สมัยนี้ก็คงจะเป็นซองซอมบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะซอมบี้มันยิงเร็วกว่ากระสุนเยอะกว่า แต่ว่าซองควงมันก็ยังคงความเท่อยู่นะครับผม วันนี้เราจะไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นนะเราก็ใส่แค่ไอเทมอย่างเดียวไอเทมเราใส่2อย่าง เปลี่ยนกระสุนเร็วกับสับเร็วเท่านั้น แล้วที่เหลือก็เป็นปืนแค่นั้นเลยกูไม่ใส่อะไรเลย ที่กูไม่ใส่กูไม่มีตังค์ <laughs> แล้วก็ส่วนฉายาเนี่ยเราจะเล่นเป็น ผู้บัญชาการการโจมตีนะครับผม ฉายาลูกซองเนี่ยเรายังไม่มีเรายังไม่ได้ทำครับผมก็ไม่มีเวลาทำนั่นเองก็ไม่ได้ทำก็สุดแค่นี้สุดแค่นี้ฉายา <laughs> คือถ้ามีอันสุดท้ายเนี่ยเราก็ใส่เบเล่ไงอย่างน้อยก็ยังเปลี่ยนกระสุนเร็วขึ้นอีก 50% เนาะเบเล่25ไอเทมอีก25เป็น50แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เป็นไรใส่แค่ไอเทมพอแล้วครับผม ก็แล้วแต่คนถนัดนะบางคนก็อาจจะใส่ ลั่นกระสุนเร็วเงี้ยให้มันลั่นเร็วอะไรเงี้ยเวลาเรายิงมันจะปัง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 อะไรเงี้ยมันแล้วแต่เนาะบางคนอาจจะใส่ เป็นฉายาสไนก็ได้เวลายิงไกลๆเนี่ยลูกซองมันจะได้หนักๆ damage มันจะได้หนักๆเวลายิงไกลๆอะไรเงี้ย ส่วนคุมนี่ไม่รู้มีคนใส่หรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะมันแล้วแต่ ก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน เท่าที่จำได้ว่าลูกซอง เมื่อก่อนผมจะเล่นอยู่2อย่างครับไม่ลั่นเร็วก็ อัตราความแม่นยำนัดแรก ลูกซองนะสมัยก่อนจำไม่ค่อยได้ละอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฝีมือจะตกไปแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเล่น deathmatch กันดีกว่า โอ้ ไปด่านซองกูจะได้กินไหมเอาแต่ซอมบี้ slayer ซะด้วย ซอมบี้มึงเล่นกันทั้งหมดเลยมั้งเนี่ยซอมบี้อ่ะอันนี้มีควงอยู่เว้ย เราไปด่านอื่นไหม <laughs> กูกลัวสู้ไม่ไหว ไป ที่มัน deathmatch ธรรมดาดีกว่าเราน่าจะพอสู้ได้ ด่านนี้แหละ อย่างน้อยเรายังพอสู้ได้ถ้าเราเล่นซองเมื่อกี้นะกูว่าไม่ได้แดก ไอ้เหี้ยวิ่งไปเป็นผักอะกูว่า ไอ้สัสกูว่าวิ่งไปเป็นผักอะไม่ได้ยิงหรอก อันนี้ก็น่าจะพอได้ยิงอยู่บ้างเนาะ ไปเลย ยิงหลอยเป็นไงไรสัตว์ assist ไปดิ เฮ้ย นี่มันห้องกลพวกมึงเล่นซองกันเขาท่าเฮ้ย มีระเบิดไหมมีระเบิด โอ้ย2 นาทีจะจบแล้วว่ะ หรือว่ามันเป็นห้องซองวะ ห้องซองครับไม่ใช่ห้องคนห้องซองเลยแหละ กูลงก่อน ตาย เอ้ยยิง3 นัดกูว่าวทุกนัด เป็นไงล่ะปังปังปังเรียบร้อย แตก กูเนี่ยแตก โอ้คุณนึกว่าห้องกลเนี่ยห้องลูกซองไอ้แห่ โอ้โห โดนนัดเดียวครับ กูว่าเปลี่ยนเป้าเหอะ เปลี่ยนเป็นเป้าจุดดีกว่ากูไม่ได้ยิงใครเลย ยิงไม่โดนไม่เข้าเป้า อุ้มเรียบร้อยไอสัตว์โดนระเบิดอีกแล้ว เป็นไงล่ะอ้วนผิวตะลุยเซิร์ฟเป็นไงล่ะไอ้ห่าเป็นผลักไปสิ ปาดักไว้ก่อนกูต้องเข้าตรงแยกนั้นอยู่แล้ว กูออกไหนวะ มึงถึกจังวะไอ้ห่าเอ้ย โอ้โห ยิงโดนนะแต่ไม่ตายว่ะ เท่าไหร่เนี่ย0 ตาย 4ไอ้สัตว์เท่ไหมล่ะ กลับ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 ขนาดกลับกูยังไม่รอดอ่ะ โอ้โห ฝีมือนี่ลงไปมากไปมากๆ ไปไหนวะไปไหนวะ ไอสัตว์ ว่าไม่เจอ เป็นผักเลยกูไอ้เหี้ย ไอพวกนี้เล่นซองจนเวลตันเลยมั้งเนี่ย ยิงไม่ทันเขาอ่ะ โอ้ยหัวแรกมาแล้วเว้ย 10 วิจบเกมกูเลยทีนี้ตัวแรก เป็นไงไรสัตว์หลับเลย จบเกมพอดีแหละ จบเกมแล้วกู ไอเราก็ไม่ได้สับนานแล้วนะซองนะ เออเว้ยมีว่าวเป็นพักๆกันนะไม่ได้ว่าวธรรมดานะ ไป มีพกไหมควักพกยิงหัวแตกที แอะแตก เป็นไงไรสัตว์ลูกซองวัดกับ SC อ่ะ ไอสัตว์ ก็รู้อยู่ว่ามัน SC 2010 แล้วหัวไม่แตกก็ดีแค่ไหนแล้ว เอาซองไปวัดกับเขาไอเทมอะไรก็ไม่มี ถ้ามีกระสุนเพิ่มความแม่นยำก็ยังพอว่ายังพอวัดเนาะ อันนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยแล้วไปวัดกับเขา เอามึงอย่าเสือกได้ไหมเนี่ยเฮ้ย กูเกือกอ่ะกูเกือบยิงได้แล้วเนี่ยปืนมังกรได้มีอะไรนะมังกรมังกร มังกรพังงาดด้วยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บอุ๊ยอุ๊ย snipe ไอ้เหี้ย snipe อุ๊ยอุ๊ย ตัวหนึ่งเว้ย อย่างนั้นกูก็ได้ตัวหนึ่งเลยวะ กูก็ลอยได้ตัวหนึ่งอะ โอ๊ยโอ๊ยใครยิงกูวะ มึงอยู่ไหนวะเมื่อกี้กูไม่เห็นมึงอะมีไหนอ๋อมีบน แสดงว่าเล็งหัวกูนานไหนดูดินี่ เป็นไงอะไรสัตว์ หักไปเลยสิกูอะ เออนั่นแหละเพื่อนแอซิดไปแอซิดไป มันต้องอยู่บนหัวเราแน่นอนนะ จะเอ๋อ๋อมี ใครเติมเลือดวะ ขอเลือดหน่อยได้ไหม <laughs> เพื่อน นายพอจะมีเลือดให้เราหน่อยไหม โอ้หัวแตกไปสิกูอะ ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่2-4 2-4ได้อยู่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เป็นผักเลยแต่ฆ่าหนึ่งตายห้า <laughs> ไอ้เหี้ยแกงที่ผ่าน ไอ้สัตว์เป็นไงล่ะ ปืนอะไรวะ ขอยืมได้ไหมฮะเลือดเหลือ6ขอยืมกระบอกหน่อยเลย <laughs> ยืมมาแป๊บนึงเล่นกูแป๊บนึงเนี่ย เอ๊ะแตกไอ้สัตว์ นัดเดียวหลับ เป็นไงล่ะขนาดยิงเขาก่อนด้วยนะ ขนาดยิงเขาก่อนเป็นไงล่ะเขาอ่านมานัดเดียวแตกกูแหละแตกไม่ใช่เขา ขนาดยิงเขาก่อนแทนจะยิงหัวยิงตัว ถ้ายิงหัวมันตายไปแล้ว จะเอ๋จะเอ๋ แฟบแฟบไม่มีแฟบแฟบ เฮ้ย ไอสัตว์โดนอยู่นัดเดียวไอ้เหี้ยเฮ้ย ปังปังปังเรียบร้อยหัวแตกกูไอ้เหี้ย ลงมาแล้วลงโอ้เอาไอ้ห่าเอ้ย ไอเราก็อุตส่าห์รอลงมาชัดๆหน่อยกูจะยิงสักหน่อยนะไอ้ห่า ยิงไม่ทันเฮ้ยมันยิงเพื่อนเราไปสองคนเฮ้ยลงไปลงไปลงไป อยู่ไหนอยู่ไหน ปั๊บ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 ไปไหนวะ กูถอยก่อน โอ้ยิงไม่ทันไอ้ห่าเอ้ยอีกนัดหนึ่งนี่ตายแล้วนะเนี่ย ยิงไม่ทันนะปังปังปังอ่ะ ยิงมันไม่ทันเฮ้ย ไอ้สัตว์ มีดก็ได้วะมีด ไอ้สัตว์ไม่โดน เอามีดฟันยังไม่โดนโอ้โห ไอ้สัตว์อยู่ๆก็โผล่มา ไม่ซุ่มไม่เสียงเลย ทำไมบอกก่อนแล้วว่าจะยิงหลังอ่ะ อุ้ยจะได้หันไปยิงก่อน ไม่บอกก่อนนะ ไอ้สัตว์ดาวทองไปสิกูอ่ะ มึงก็ทุกทีเลยเนาะเมื่อกี้กูก็เห็นไม่มีใครมันโผล่มาจากไหนวะ เฮ้ย ก็กูก็ไม่เห็นนะมึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่มึงก็โผล่มาไม่ซุ่มให้เสียงเรา เมื่อกี้เห็นบนอยู่แป๊บๆหลบไปหลบไป ก็บอกกี่ครั้งแล้วอ่ะจะยิงเอาก็บอกก่อนสิกูจะได้หันไปยิงมึงด้วย จะยิงก็ให้บอกก่อน อุ้ยอะไรวะกูเห็นกระสุนผ่านหัวกูแว่วๆอ้าวไอ้สัตว์แตกกูไอ้เหี้ย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะปังเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะยิงไม่โดนด้วยปังเรียบร้อยโดนกูเลย ค่า5ตาย12อ่ะเป็นไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลับก่อนกลับก่อน พี่เห็นนะแป๊บแบมแบม เพื่อนไปก่อนเลยกูให้มันไปตายโอ้ยไอ้เหี้ยโดนสัตว์ตาย ไอ้ที่ออกตายเลยนะ มันเล็งรอเราอยู่แน่นอนนะ เพื่อนเพื่อนไปก่อนเลยเพื่อน กูให้มันไปตายก่อนเลยนั่นเรียบร้อยกูว่าแล้ว เหี้ยเป็นผักเลย หัวแตกไปสิมึงอะ เป็นไง สู้ซึ่งหน้าไม่ได้กูรอหลอยเอา headshot 2เลยกูไอ้เหี้ย ไม่ได้ตั้งใจจะยิงหัวนะ เอ้ยกูแตกอีกแล้ว ข้างล่างเยอะมากเลยทีมผมออกไม่ได้เลยทีมผมแม่งโดนล้อม <laughs> ว่าไงเพื่อน แอนเชียร์นะมึงอะ แอนเชียร์นะ แอนเชียร์นะ เล่นอยู่ข้าวเพื่อน แตกไปสิเพื่อน มีใครอยู่ตรงนี้ไหมไม่มีอ่ะกูยิงไปก่อนด้วยมีไม่มีไม่รู้ยิงเลย ไปแล้วเว้ยไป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  เฮ้ย วะ เพื่อนแม่งยิงไปหมดแล้วไม่ทันได้ยิงใครเลย เอ้ายิงไม่ทันเขา ยิงไม่ทันเขาเลย ไอ้ห่ายิงไม่ทันเขา เฮ้ย ป๊อป ป๊อปป๊อป เรียบร้อย เอ้ยยิงไม่ทัน โดนอยู่นัดเดียวอีกนัดก็ว้าวไป เอายิงฟรีเลยสัตว์ โอ้ทีมเราได้49เองว่ะทีมนู้น80ว่ะเฮ้ย จะเอ๋ ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีว่าก่อนตายอะ เท่าไหร่เนี่ย9ตาย16โอ้โห สกอร์คุทุเรศมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้อะ ไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลยจัดเอฟเฟกต์ห้าอะไรเต็มจอกูเลยเนี่ยซีรีส์เลยเนี่ยซีรีส์เลยเนี่ย ปั๊บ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 เรียบร้อยแตก เฮ้ยเพื่อน โอ้โหนั่งรอกูไม่เอาไงสองลำบากใส่ยาไข่ แพ้ไปแล้วครับผมสกอร์ที่9ตาย17 assist 3ฝั่งนู้นโอ้โหแม่ง100แล้ว ที่หนึ่งแม่งก็โหดเกิน สู้ไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลย <laughs> เรากลับไปพัฒนาฝีมือใหม่อะเนี่ย ไม่ได้เล่นนานแล้วสู้ใครไม่ได้เลย วิ่งไว้เขายิงอะเฮ้ยไอ้ห่าเว้ยอ้าว มึงก็มาจำกัดอะไรตอนนี้เนี่ยแล้วกูก็กดอะไรไม่ได้ด้วย ยกเลิก กู เรียบร้อย เอาเป็นว่าลากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับค้างไปที่เรียบร้อยแล้วกดอะไรก็ไม่ได้ด้วย เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แวะเวียนเข้ามาชมนะครับผม อยากให้ทำอะไรพัฒนาอะไรก็เม้นไว้ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ